ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกทุกท่าน แล้วก็กำลังอยู่กับบ่าวมี กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอา ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วพี่น้องผม ได้กระโพกมาแล้ว อยู่ในนี้มีตามที่พี่น้อง FC เขาแนะนำมาพี่น้อง มีข้าวเปียก มีฮำ มีแกบ ข้าวเปียก ฮำ แล้วก็แกบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ที่บ่าวมีใส่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอา บาดสิ่งที่ขาดบ่ได้เพิ่นว่านี่ว่าซั่น บักสองซาวว่าซั่นพี่น้องผม บักสองซาวเอามาใส่ว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวมีสิผสมให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีสิผสมให้เบิ่ง เดี๋ยวขออุปกรณ์จักหน่อย อุปกรณ์จักหน่อยพี่น้องผม เฮาสิมาอ้อยนี่ละ หม่องที่เฮาเคยได้ แต่ว่ามันบ่เข้าบ้องเมื่อคืน บ่าวมีว่าสิอ้อยแถวนี้พี่น้อง ว่าสิอ้อยแถวนี้ล่ะ มันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเฮาถ่าลุ้นกันกับบ่าวมี สิอ้อยแถวนี้จักสองสามกอง แล้วก็ไปอ้อย ไปพุ้นอีกจักสองสามกองพี่น้อง แล้วก็สิไปพุ้นอีกจักสองสามกอง แล้วก็สิลงท่งพี่น้อง มื้อนี้อ้อยให้เต็มที่เลยพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาจั่งมาลุ้นกัน สวัสดีครับพี่น้องผม มันต้องเอาให้สุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะสไตล์บ่าวมี หม่องเก่ากะซ่าง คันมั่นใจว่ายังโตอยู่เนี่ย คันบ่ทันได้บ่าวมีบ่ยอมน่ะนะ ก็เลยว่าอ้อยต่อเลย ทีแรกว่าสิบ่อ้อย ถ่าให้มันเข้าให้มันเบิดมันไดนำไฮ่นาซะก่อนนะ ให้มันหิวซะก่อน อันนี้กะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอามา เอานี่ซะก่อน จับลงมานี่ นี่พี่น้อง สูตรเด้อพี่น้องเด้อ ฮำ ข้าวเปียก แกบ แล้วกะบักสองซาว เดี๋ยว หมุน นี่ละผู้เดียวพี่น้องผม ผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียว บักสองซาวยินมันลงไปพี่น้อง เพิ่นคือว่าดีแท้ บู๊ <laughs> มาปวดมาเหลียดิพี่น้อง เพิ่นว่าคลุกเคล้าเข้ากันบาดนี้ เพิ่นว่ามันจั่งหอมว่าซั่น แม่นเท็จจริงประการใดบ่าวมีบ่ฮู้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีสิดมลองเบิ่งอยู่ เดี๋ยวเฮาจั่งไปอ้อยนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนี้ โอ้ มันสิได้การอีหลีครับผมเด้ ผู้ลางคนก็ว่าหมักไว้เป็นมื้อพุ้นเด้พี่น้อง เอาดมเบิ่ง ลองเบิ่งกินพี่น้อง ปู๊ <laughs> มันสิบ่เมาก่อนบ่พี่น้อง เอา ได้ตามนี้พี่น้องผม สาธิตคร่าวๆ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนอ่อยโลดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว พักก่อน พักก่อน ไปพี่น้องผม กองแรกแหกหมาน เอามาพี้ก่อน กองแรกแหกหมานพี่น้อง สายเดียวพี่น้องผม กำแรก บ่าวมีว่าบูเขานี่เลย มองหันพี่น้อง มันต้องดีพี่น้องผมนี่ บ่าวมีว่ามันต้องดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่มองนี่ เป็นแปนนี่พี่น้อง เอา นี่แหละพี่น้องผม จวดจวดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันบ่อาย ปกไว้ก่อน เอ้า ถอยออกมาพี่น้องบาดนี้ โอ้ย มันเหลียวเห็นบ่ล่ะพี่น้องผม ตาย โอ้ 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 เหยียบแตก โอ้ กองที่สองไว้ไสดีพี่น้องผม ก็มาคืออ่อยยากแท้ละ มองอ่อยก็ได้ โอ้ย อย่ามาหาเฮา เดี๋ยวโดน เดี๋ยวไปมองหันพี่น้อง อ่อยจักสามกองเนาะพี่น้องเนาะ ดีบ่วะ เอ๊ะ เดี๋ยวไปทางอื่นดีกว่า ไปพี่น้อง มีดเอาไว้นี่ก่อน อย่าลืมเด้อมีด ไปไป อย่ามาอยู่ใกล้แถวนี้ จ่อนี่เลยพี่น้องผม ได้การเนาะพี่น้องเนาะ เอา สามกองพอ โอ้ นี่พี่น้องผม เห็นเห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเห็นเลย นี่คลอง เอ้า เฮาสิยิงจังไดล่ะบาดที่นี่ โอ้ มาเปลี่ยนดีแท้พี่น้อง เดี๋ยว ปิดจักหน่อย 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 ครับ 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 ให้เห็น เพราะไอ้นี่พี่น้อง แบบนี้บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ ก็มองเฮ็ดยิงก็สิหนีตั๊ว ใส่หั่นละพี่น้อง คันมาก็ต้มโลด ไป อีกกองหนึ่ง บ่พักเลยบ่คลิป หั่นพี่น้องผมบาดนี้ ซื้อมือเลย เดี๋ยวบ่าวมีพาเข้าไป มีหม่องเดียวหั่นละคือ ยุบเอาเข้าพี่น้อง ยุบเอาเข้ากำบักใหญ่ ย่างขึ้นไปเลย พรานถือกะถ่ายทำบ่เป็น โอ้ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ บ่วงก็อยู่นี่ละ บ่ถืกบ่แล่นเลย สามกองพอพี่น้องผม โอ้ย มันเดียวเห็นบ่ละบาด เอาไปพี่น้อง อึบ อึบ โอ้ มันสิหลีอยู่พุ้นเด้นี่ กินเขา พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวจั่งว่ากัน เอา ไปพี่น้องผม ไป มันก็สิภาพเสียงเนี่ยหาสิสั้นเนี่ย เดี๋ยวไปอ้อยหั่นละกะสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปละ ไม้ใหม่บ่าวมีอ้อยแล้ว จั่งสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไป ลุยพี่น้องผม ดีขนาดพี่น้องผมไม้นี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอาโลด ก็สิย่างมาเลาะไปจั่งซี้ตั๊วพี่น้องผม คันเห็นตัวมันก็แจ้งอยู่ดอกว่าทางแจ้ง แต่ว่าคันมันอยากกิน มันก็จำเป็นต้องยอมเฮา มีอีกบ่ มีอีกบ่พี่น้องผม โอ้ อันนี้ฮู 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 บ่ได้ เดี๋ยวจั่งเคลียร์หม่องยิง เอาหั่น โอ้ โอ้ นี่พี่น้อง จักสามกองเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ดี ยืนอยู่นี่จ่อหั้นเลยพี่น้องผม ไปลุย จั่งมาเฮ็ดหม่องยืนยิงเอา เหมาะพี่น้องผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แปนคักแปนแน่ เดี๋ยวบ่าวมีสิไปปิดไปได้อยู่ดอกพี่น้อง บ่าวมีก็ได้หมายไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่อยหนูครั้งแรกของปีพี่น้องผม นั่นกองข้าวจักสิเหลียวเห็นเหลียวบ่เห็นดอกพี่น้องผม คันมีหนูมันก็สิเห็นตาแดงจึ่งขึ่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หม่องนี้พี่น้อง ภาพมันสั่นแน่นอนละ บ่าวมีขออภัย นั่นพี่น้องกองหนึ่ง นั่นกองหนึ่ง เข้าแน่นอนพี่น้องผม ไป ลุยข้างหน้า หมายนี่นี่ ตี 4 พ้อกันพี่น้อง บ่าวมีสิไปต่อบาดนี้ นี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีสิอ่อยข้างกกกล้วยพี่น้องผม ข้างกำแพง แล้วก็สิไว้หั้นกองหนึ่ง เป็นสองกองเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมีดกับนี่ เดี๋ยวบ่าวมีถางก่อน มีดลืมดีแท้ดิพี่น้อง ห่านั่น มื้อคืนฮ้องอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มื้อเช้านี่ที่บ่าวมีมาฮ้องอยู่ฮูนี่ล่ะ จูดจูดจูดอยู่ นี่ บ่าวมีเฮ็ดหยังบ่ได้เลย ก็เลยว่ามาอ่อยยิงซะเลยพี่น้องผม ไป ไม่ใส่ดีวะ บ้า นี่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นนำกันอยู่นะครับผม ไปครับผม สิธรรมดาอยู่ตัว อีกกองหนึ่งพี่น้องผม เดี๋ยวเราก็ได้ไปหมายสุดท้ายกันพี่น้องผม ก่อนอื่นเอาเฟียงไปหมายไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฟียงมาหมาย หมายไว้จังซี่ มันจังสิฮู้จักหม่องยิงพี่น้อง หม่องนี้เลยพี่น้องผม หม่องนี้เลย โอ้ มื้อนี้มาเมียครับ ไปลุยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผม เอา โห เหื่อแตกเต็มเลยพี่น้อง มันบ่แม่นหากินง่ายๆเด้อ กินหนูนี่ พี่น้อง กะสิยิงก็เฮาก็นั่งยิงก็ได้พี่น้องผม นั่งใส่มันโลด เอาไป ไปต่อพี่น้องผม หมายต่อไปคือพุ้น สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย